ครัวบ้านๆสวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลก็จะพาทำก๊วยจั๊บน้ำข้นนะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหม เดี๋ยวเราไปดูเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันนะคะ ก๋วยจั๊บนี่ก็จะมีเครื่องปรุงกับวัตถุดิบเยอะหน่อย ก๋วยจั๊บสูตรโบราณนะคะ จะมีเส้นก๋วยจั๊บ ตีนไก่ ปีกบนไก่ ปลายปีก เลือดหมู ไส้หมู กระดูกหมู เต้าหู้ทอด แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงพะโล้ พริกไทย กระเทียม รากผักชีโขลกละเอียดค่ะ ผักชีต้นหอมซอย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลกรวด น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา น้ำมันหอย เกลือ ซีอิ๊วดำหวาน เครื่องเทศก็จะมีอบเชย โป๋ยกั๊ก ผงพะโล้นะคะ อันนี้เราน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เครื่องเทศไปนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำหวานนี่เพื่อนๆจะใส่ปริมาณมากน้อยก็แล้วแต่สีที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อยากได้น้ำใสหรือว่าน้ำข้นนะคะ อันนี้เปิ้ลก็จะเตรียมใส่เป็นกระดูกหมูนะคะ กระดูกน้ำซุป กระดูกเล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆถนัดใส่กระดูกน้ำซุปแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นซี่โครงไก่ ข้อกระดูก กระดูกแว่น กระดูกแข้ง กระดูกสับ ใส่ได้หมดเลยค่ะ เป็นน้ำซุปเพิ่มรสชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลกรวด น้ำตาลน้ำตาลกรวดนี่ก็จะใส่ตามปริมาณนะคะ ตามอันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองค่ะ อันนี้ก็ใส่รสดี ผงชูรสค่ะ อันนี้เปิ้ลทำหม้อใหญ่นะคะ หม้อเบอร์สี่สิบห้า เกลือค่ะ เปิ้ลก็จะใส่ปริมาณเท่าๆกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอยากได้รสไหนนำเดี๋ยวเปิ้ลก็ค่อยๆปรุงเพิ่มเอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ ปริมาณมากน้อยนี่ก็ เอ่อ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วแต่ขนาดหม้อ แล้วแต่รสชาติประจำบ้านที่เพื่อนๆกินกันนะคะ แต่ละคนก็จะชอบรสชาติ แล้วก็จะชอบเครื่องเทศ เครื่องปรุง ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ใส่ตามความถนัดของแต่ละบ้านได้เลย อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดมีฟองนะคะ เราก็จะตักฟองทิ้งนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้น้ำของเราเนี่ยใสแล้วก็น่ากินนะคะ ฟองที่เราตักทิ้งนี่ก็มันสกปรกนะคะ มันมีพวกเศษเลือดเศษอะไรที่อยู่กับกระดูกสับ อันนี้เราก็จะใส่ปีกบนไก่ ปลายปีก แล้วก็ตีนไก่นะคะ ซึ่งล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิ้ลก็ตัดเล็บตัด ในส่วนที่สกปรกเนี่ยเปิ้ลตัดทิ้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเปิ้ลก็จะใส่เลือดไก่ค่ะ เลือดไก่ที่เปิ้ลใส่นี่เปิ้ลต้มในน้ำเกลือ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่ไส้หมูกับหนังหมูค่ะ หนังหมูเนี่ยเปิ้ลก็นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่น นี่ก็จะเป็นเต้าหู้ทอดค่ะ นี่เปิ้ลก็ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มหม้อเลย ส่วนผสมของก๊วยจั๊บน้ำข้นนี่ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะว่าชอบอะไรบ้าง ชอบใส่อะไรบ้าง กินแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าหั่นแว่นนะคะ ใส่ไปหัวสองหัวค่ะ เพื่อเอ่อเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ พอช่วงที่รอเดือดมันก็จะมีฟองที่จะเป็น แบบเศษเลือดเศษ อะไรที่เดือดออกมาแล้วก็เป็นฟองนี่มันก็เราต้องตักทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ ก็ค่อยๆช้อนค่อยๆตักไปเรื่อยๆค่ะ ตักจนแบบน้ำในหม้อนี่ไม่มีฟองแล้วนะคะ จนแบบใสเห็นแต่น้ำซุปนะคะ ไม่มีฟองเปรอะๆอยู่บนปากหม้อนะคะ อันนี้เปิ้ลคิดว่าสีของก๊วยจั๊บน้ำข้นเนี่ยยังสียังไม่เข้มข้นพอนะคะ เปิ้ลก็จะเติมซีอิ๊วดำหวานเข้าไปอีก เติมจนแบบ น้ำแดงๆสวยๆ บางคนก็อาจจะชอบแบบชอบก๋วยจั๊บน้ำใส แต่เปิ้ลก็ชอบจะชอบทำก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ เป็นน้ำซุปแดงๆ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะเริ่มใสขึ้นนะคะ ปีกไก่ ไส้หมู หรือว่าหนังหมูที่เรา ใส่ไปเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนสี อันนี้เปิ้ลก็จะใส่สามเกลอปั่นละเอียดนะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ปั่นละเอียดเลย ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปปั่น ก็ จะประหยัดเวลาง่ายกว่า การโขลกนะคะ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ระยะเวลาที่ เราจำกัดไหม ถ้าไม่จำกัดเวลาเราก็ ใช้ครกโขลกเอาได้นะคะ ก็จะมีความหอมอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเรา มีเวลาน้อยประหยัดเวลาเราก็ ล้างทุกอย่างแล้ว เราก็ใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นเลยค่ะ เนี่ยจะมีพอเราใส่อะไรไป อีกครั้งหนึ่งใส่อะไรไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกครั้งเนี่ยที่ ช่วงของการเริ่มต้นเดือดใหม่ ก็จะมีฟองขาวๆขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆช้อนแล้วก็ตักทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ทุกครั้งที่ เดือดใหม่เนี่ยมันจะเกิดฟองขาวๆทุกครั้งอะค่ะก็ช้อนทิ้งไปนะคะไม่ต้องเสียดาย นี่ก็ รอเวลานะคะรอเวลา ให้ ทุกอย่างเปื่อยเข้าที่นะคะอันนี้เปิ้ลก็จะใส่ไข่ต้มค่ะ ไข่ที่เปิ้ลใส่ก็จะเป็น ไข่เป็ดนะคะเพราะว่าไข่เป็ดนี่ จะปอกง่ายค่ะ จะปอกง่ายกว่าไข่ไก่ แล้วก็จะได้ลูกที่ผิวไข่ไก่ที่สวยเอ่อผิวเนื้อไข่ขาวที่สวยกว่าไข่ไก่นะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบไข่เป็ดก็ใส่ไข่ไก่ก็ได้ค่ะ เปิ้ลจะ ช้อนฟองทิ้งตลอดเลยนะคะ เปิ้ลก็เริ่มชิมแล้วความหวานยังไม่ค่อยได้นะเปิ้ลก็จะใส่น้ำตาลกรวดลงไปเพิ่มค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ ก๋วยจั๊บของเรา เครื่องแน่นล้นเต็มหม้อเลยค่ะ มีแต่เครื่อง เพราะวันนี้ใส่เครื่องเยอะมาก ทั้งหมูทั้งไก่ มันมีน้ำมันของไก่ที่ลอยขึ้นมาบ้างเราก็ตักทิ้งไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะลองตักไปชิมดูก่อนนะคะ ว่าพวกไก่ตีนไก่อะไรพวกเนี้ยเปื่อยดีหรือยัง เข้าเนื้อดีหรือยังอะไรอย่างนี้ค่ะ เปิ้ลก็จะตักไปทุกอย่างเลยนะคะ ไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเติมน้ำอีกสักนิดนึง นี่ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะโอเคค่ะ อันนี้ก็เปิ้ลก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปกินกันค่ะ อันนี้เปิ้ลก็ตักใส่มาทุกอย่างนะคะ เปิ้ลกินทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกน้ำซุป เลือดเต้าหู้ หนังหมู ตีนไก่ ปีกไก่ เปิ้ลกินทุกอย่างค่ะ ไส้หมูนี่เปิ้ลก็ทำต้ม นำไปต้มไปล้าง แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีกลิ่นเลย ยิ่งมาเจอเครื่องเทศ สมุนไพร อบเชย โป๊ยกั๊ก ผงพะโล้ รากผักชี อะไรเงี้ยค่ะ คือแบบไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ก๋วยจั๊บเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่หากินยากนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันเยอะ วัตถุดิบเยอะ ก็จะไม่ค่อยมีใครทำขายหรือว่าทำกินกันง่ายๆนะคะ อย่างที่บ้านเปิ้ลก็จะอาศัยช่วงเวลาที่ มีพี่น้องกลับมาบ้านกันเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ รวมตัวกันเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษาอะไรเงี้ยค่ะ ก็แม่ก็จะทำให้กินครั้งหนึ่ง อันนี้ที่เปิ้ลทำนี่ก็ทำสูตรตามที่แม่สอนมาเลยนะคะที่บ้านก็ชอบกินก๋วยจั๊บกันมากๆค่ะ จะทำเกือบแทบทุกครั้งเลยนะคะ ที่ครอบครัวแบบกลับมาอยู่ด้วยกัน เป็นไงคะ ใกล้หมดแล้ว อันนี้ก็พากไปก็ กลืนน้ำลายไปนะคะ อยากกินอีก เนี่ย ตีนไก่ ตีนไก่ก็เปื่อยพอดีนะคะ น่องไก่ก็ ก็เปื่อยพอดี หมดแล้วค่ะ อร่อยมากๆ พักไปหิวไปนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเส้นหลอดหรือว่าเส้นก๋วยจั๊บนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเรียก แล้วก็จะมีเส้นหมี่ขาว กระเทียมเจียวนะคะ ผักดิบก็จะมีถั่วงอก แล้วก็ จะมีต้นหอมกับผักชีซอยนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอทำก๋วยจั๊บน้ำข้นก็จบแค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องครัวบ้านๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปจบมาถึงตอนนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ